แผ่น นี่ เฮ้ย น่า เอ้ย ทำเป็นเล่นไม่ได้เนี่ย งบไม่ถึงพันนะครับ ขี่ไปไล่ไปนาสบายนะครับ <laughs> ไม่ต้องปั่นให้เมื่อย เนี่ย <laughs> สวัสดีนะครับผม อยู่กับ พี่สันคนโคก รถไถทองคำนะครับ เดี๋ยวพา พามาดูจักรยานหน่อยนะครับผมได้ยินเสียง เห็นพี่เอถ่ายแวบๆแล้วนะครับ
โอ้เนี่ยเขาตามมาแล้วพี่นะ
<laughs> ขอดูหน่อย
พี่เอถ่ายไปคนละ
ไหนเจ้าของ
ตามมาถ่ายกัน
ไหนเจ้าของ โอ้พี่พี่เหรอสวัสดีครับ <laughs> พี่ เครื่องอะไรนะพี่เนี่ย
เครื่องฉีดยาครับ
ฉีดยาที่เราสะพายพ่นปุ๋ยอะไรนี่นะแต่ว่ามัน
ท้ายหลังนะครับ ใช่ใช่
มันพังเลยเอาเอาแต่เครื่องมัน
ใช่ปั๊มมันพังเลยตัดตัดตัดเสื้อปั๊มมา
อ๋อ
เพราะว่ามันมีแกนมันมีแกนมีเฟืองอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วก็
แล้วก็เอาสเตอร์มาใส่
เอาสเตอร์มาใส่เลย เฮ้อ
ต้องรีวิวอ่ะ
รีวิวดิขอดูหน่อย
ต้องขี่ดูดิ
<laughs> โอ้ไอตัวนี้มันอันนี้
เป็นตัวดันโซ่ดันโซ่มอไซค์
อ่าไปตัวดันโซ่ครับตัวนี้ผมก็ใช้อยู่ ข้างล่างก็
มีถุงแล้วพี่นะ
เอ้ากูทอนมึงผิดดิกูไม่ได้คิดนี่
อ้าว
มึงคืนให้กูสิบบาท
เราเราต้องบิดเนาะถึงมันจะไปถ้าเกิดว่าเราครับอันนี้คือคันเร่ง
นี่ไงพี่ คันเร่งใช่คันเร่งฝั่งนู้นเบรก
อ๋อฝั่งนู้นเบรกโอ้นึกว่าจะบิด ถ้าเกิดว่าเราทำแบบบิดเอาได้ไหมล่ะ
ได้ครับได้
เนาะได้เนาะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอานมแก้วอ่ะป่วยกาแฟยังมี
สวิตช์
ปิดเปิดอ๋อ
ครับ off run off run
off run เฮ้ยหัวคิดดีมาก <laughs> งบ ถ้าเกิดว่าถอด งบประมาณเท่าไหร่เนี่ยถึงพันมั้ยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าจักรยานมันขี่ได้มีเครื่องอยู่แล้วอะครับพี่มันก็
อืม อืม
ไม่แพงอ่ะแพงไอ้ก็เนี่ยซื้อสเตอร์
อ่าขายไหมคันนี้
ไม่ขาย <laughs> เอาไว้ขี่เล่น
โอ
ไว้ขี่เท่ๆอ่ะ
้ ตอนนี้ก็ปล่อยทิ้งไปเลย
พ่นยา
เอาไว้เหยียบ
อันนี้
เออเอาไว้เหยียบ
อันนี้เครื่องอะไรนะ
เครื่องฉีดยาครับ
เออฉีดยา
แล้วแล้วความเร็วนี่สักประมาณสี่สิบได้ปะ
ได้ได้
ได้เลยเนาะ
ได้ครับ
อืม
มันก็แรงอยู่นะพี่
แล้วแล้วถังหนึ่งไปไปได้ไกลปะเนี่ยขี่ได้ทั้งวันปะ
เกินครับเกินเกินพี่
เกินวันใช่ไหม
ก็ไปกลับ ลงช้างมันหมดไปครึ่งถังอะ
ไปกลับจู
ลงลงช้างตรงนี้นะ
ใช่ครับแล้วก็ออกหลัง
เออใช้น้ำมันเหรออ๋อเหรอ
หน้าเซเว่นแล้วก็ข้ามคลองออกหลังกลางทุ่งไปอีกครับ
อ๋อครับ เออเขาท่าดีนะ
อ๋อจักรยานเบนซิน
ถ้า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 เกิดว่า
ไหนไหนลองขี่ก็ถ่ายรูปตอนต้นขี่ดิ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ขี่ให้ดูสักแป๊บ
ขี่ก็เดี๋ยวป้าก็จะถ่าย
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่า
เอ็งขี่เอง
สั่งทำได้ไหมเนี่ย
ฮะ
สั่งทำได้ไหม
โอ้โหไม่มีเวลาพี่
เฮ้ย เหรอโอ
อันนี้
้
เนาะน่า เอาเนาะ
work from home เลย work from home เลยว่างๆเลยก็
อือ
ทำ
อันนี้เอาอันนี้
หือ
ภาษาอังกฤษเนี่ยมึง
เครื่องอะไรมาทำไหม
เครื่องฉีดยาครับ
เครื่องฉีดยาเหลือเหลือใช้อ่ะ
อ๋อเครื่องฉีดยามาทำอืม เออ
โอ้โหเสียดายมาก
ให้แฟนทำก็ดีเนาะ ทำแล้วก็ขี่เล่น
แต่ว่างบนี่ถ้าเอาไปทำเองไม่เกินพัน
ไม่เกินครับพี่
ไอ้จักรยาน
อืม
สเตอร์นี่มันสองร้อยกว่าบาท
ส
จักรยาน
สเตอร์
เตอร์
ธรรมดานี่ก็ได้
ตัวนี้
อันนี้อันนี้มันเป็นสเตอร์อะไรเนี่ย
นะ
สเตอร์จักรยานนี่แหละครับ
จะเป็นโอ้เป็นสเตอร์หน้าเป็นจานหน้า
เป็น เป็นจานหน้าจานหน้า หกสิบฟันพี่
อ๋อ
บอกว่าโอ้หกสิบวัน
หกสิบฟันนะครับผม แล้วพี่พี่พี่ลองสตาร์ทเราขับไปดูสักแป๊บหนึ่งวนตัวแถวนี้แหละ
อันนี้สตาร์ท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าถ่าย
สตาร์ท อ่านี่คือปุ่มปิดเปิดนะครับ
อ่ะสตาร์ท
แผ่น นี่ เฮ้ย น่า อ๋อแต่ว่าต้อง อันนี้นะครับ <laughs> นี่ มันก็จะร้อนๆตอนตอนบิดเพราะว่าเราเคยใช้บิด
ใช่
เออครับเออมันจะร้อนๆเวลาเรากำ
หลอนหน่อย
อ๋อ อ่าเอาไว้ <laughs> เอ้ย ทำเป็นเล่นไม่ได้เนี่ย งบไม่ถึงพันนะครับ ขี่ไปไล่ไปนาสบายนะครับ <laughs> ไม่ต้องปั่นในเมื่อย เนี่ย <laughs> โอเคครับ พอ เออสนุกใหญ่เลยเนี่ย ไม่ยอมมางเลยเนี่ย <laughs> เออ เออเขาท่าดีครับ
ต่อจะเบิ้ลได้
สงวนสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
เอาไปทำตามได้เลยอ่าไม่ น่ายกล้อ <laughs> ตำรวจจับไหมเนี่ย
ฮะ
ตำรวจจับไหม
เรายังไม่รู้
เออ
คุณก็ลองไป
แล้วลองเข้าด่านดูหน่อย <laughs> นี่นี่นี่
น่าจะโดนว่าเรื่องท่อดังอ่ะ
<laughs> อ่าอ่าก็เครื่องไอ้ท่อพวกนี้มันค่อนข้างดังอยู่แล้ว อืม
นี่ไปทำไหนมาร้านไหนเนี่ย
ท่อเหรอ ท่อให้เพื่อนเชื่อมให้บ้านเพื่อนทำรถ
บา
อืมอืม
เกี่ยวไงครับ
ไอ้นั่นป่ะ
เดี๋ยว
เสียง
ลง
ป้าจะลง
ท่อมัน
ที่ลงช้าง
TikTok แล้ว
เสียงท่อมันจะดังหน่อยนะครับ
<laughs> ดังเลยตอนนี้ TikTok
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ไอ้จักรยานนักเครื่อง
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
เดี๋ยวมีอีกใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เน็กทำอีก
<laughs> ขี่กลับบ้านละ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนดู <laughs> จะให้แฟนทำให้สักเครื่องนะ
ปั๊บ ดึง นี่ <laughs> นี่ ไปแล้ว <laughs> โอ้ไวนะเนี่ย ไปละ ครับ <laughs> สุดยอดมากโอ้หัวคิดคิดได้ไงเนี่ยวันว่างๆเอา จักรยานมา ทำอันนี้นะ ไปดูสมคิดต่อกันทำไรนอนะ อยู่แถวบ้านสมคิดพอดีเลยนะครับ เฮ้ย
เนี่ยได้ไปดูมั่งดิ
ในท่อไหนมาอีกแล้วเนี่ย
นาใครอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็ไปย่ำ
เฮ้ยสมคิดจะเชื่อมมาก้อนมันเนี่ย
ฮะ
อ๋อพี่เอก็มา
มาได้รถมาเลย
อะไรเอามาทำไมอะท่อท่อยังอยู่นี่อยู่ในรถอะ
อ๋อรถ ท่อช่างไหนเนี่ย
แทนคุณครับ
แทนคุณเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาเป็นรถยำนาที่เราจะไปวันเนี้ย
เหรอ
มาไป
อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยแรงท่อขาด
ได้ไปดู
อืม ขาดเลยนะครับ
มันไม่ได้ขาด
แตก
แตกร้อยเก้า
แตกอ๋อ
แตกร้อยที่เชื่อม
แตกรอยเชื่อม รถแรงก็ต้องแตก
เฮ้ย
เกมมาถ่ายเร็วๆเนี่ยเขาจะใช้อากอนแล้วเนี่ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ฮะ จาระบี
อะไรอะ
เดี๋ยว
เจลล้างมือ
สมคิดจะเชื่อมอากอนให้ดูนะครับ
ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกเลยเหรอโอ้
ได้เรื่องวะเนี่ย
อืม น่ะดูสมคิดเชื่อมท่อแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ฝีมือมากนะครับ อยากกับมืออาชีพเลยนะเนี่ย เดี๋ยว สมคิดจะทำท่อขายด้วยนะครับ แบรนด์สมคิด ขาโหด
จะเป็นทองพิศาจ
<laughs> ท่อปีศาจนะครับอืมเดี๋ยวจะทำท่อขายด้วย ขึ้นแบรนด์ตัวเองนะครับ อ่ะโอเคครับผมวิดีโอชุดนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ